คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นไปด้วยเออช่างมันเถอะ
มีคำถามไหม ถ้าคนถือเงินตายทุกคนจะไม่ได้อะไรเลย มีคำถามไหมครับ
ผมมีคำถามครับ
ว่า
ในกล่องมีอะไร
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูเพิ่งบอกไปเมื่อ
แสดงว่าในกล่องมีกระเป๋า ในกระเป๋ามีปืนและกระสุน แต่จะมีกระเป๋าเดียวที่มีตังค์
ใช่
แล้วลุงผมอยู่ไหนเนี่ย แล้วพี่เอาลุงผมไปทำไม
ลุงไหนวะ
ลุงโจ
นะนนพี่ซีนนไม่ใช่กู
เอาลุงโจไปใช้แรงงานนี่
ผมเข้าบ้านไม่ได้เนี่ยปืนอยู่ในนั้นหมดเลย
บ้านแตกสลายขาดเลยเอสซีโอ้โห
เฮดซีทำไมเป็นคนอย่างนี้
ทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ยเราอ่ะ
กูเองไงกูอีกแล้ว
จากหมีคนชอบ
หี
อุ้ยคนข้างๆผมพกอะไรมา
ข้าวหลามข้าวหลาม
โอ้โหข้าวหลาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ตัวเบลอเลย
ทั้งหมดตอนนี้ค่าเงินรางวัลรวมสองล้านสี่นะ อ่าแต่ผมอธิบายกติกาง่ายๆ ก็คือตอนนี้ค่าหัวทุกคนรวมกันแล้วสองล้านสี่ในกระเป๋าในกล่องจะมีกระเป๋ากระเป๋ามีปืน แล้วก็มีกระสุนหนึ่งนัด แต่จะมีคนเดียวเท่านั้นที่ถือเงินรางวัลสองล้านสี่ จะสามัคคีกันสิบนาทีเพื่อหารเงินรางวัลสองแสนนั้น หรือจะฆ่าเพื่อแบ่งเพิ่มส่วนแบ่งเงินรางวัล อันนี้ก็แล้วแต่ถ้าตายคนหนึ่งก็หารเหลือสิบเอ็ดคน แต่ว่าถ้าคนถือเงินตายก็คือไม่มีใครได้นะครับ ปืนมีนัดเดียวนะครับ เสียสละหรือฆ่า
ง่ายมาก
เออก็มันจะได้ดูไงว่าตี้ตาจรเป็นคนยังไง
สันติไม่ใช่ทางออก
กิจกรรมนี้เพื่อตี้ตาจรแล้วเนี่ยดูแต่ละคนจะเป็นยังไงไอ้เหี้ยกล่องหาย
<laughs> นู่นนู่นนู่นแบกอยู่นู่น
แบงค์แบงค์แบงค์ทำป้ายแขวนหัวไว้สองหัวแบงค์
อะไรหัวแขวนไอ้แขวนหัวแอดมินสองอันนะ
ใช่กูยอมไม่ได้ตังค์เพื่อหัวเอดมิน
โอ้โห
อ้าวกล่องไปไหนอ่ะ
อยู่นู่น
ยังเลือกไม่ได้ถ้าเอสเฟยไม่มาผมไม่ยอม
ใครใครเมนไหล
เดี๋ยวเข้าไป
อ่าแล้วใครขโมยเข็มอ้าวเข็มหาย
ใบน่าจะพออยู่อะ
เข็มมา
อ่ะพร้อมป่ะ
อะไร
เอาเข็มมา
ผมไม่ได้เอาไปไอ้ไอ้น้องพี่แบงค์เราไปนะกล่าวหาเราอ่ะโอ้
มามา
ผมบอกจะเป็นคนดี
เตรียมเอาเตรียมเอา
คนดีไม่ห่างเหิน
เอากระเป๋าไปคนละกระเป๋านะห้ามเปลี่ยนนะห้ามเปลี่ยนนะ
ผมเดินดูกระเป๋าเพื่อนๆก่อน คนไหนกระเป๋าตุงคนนั้นมีตังค์แอบนั่นแน่ พี่เบิ้มเราทำไมกระเป๋าตุงจังเลย
ถ้าสามทุ่มครึ่งยังไม่มีใครตายก็หารนั่นแหละ ถ้าจะยิงก็ยืน
เฮ้ยผมเห็นแล้วมีกระเป๋าตุงๆอยู่คนหนึ่ง
เฮ้ยแต่ว่าถ้ายิงคนที่มีตังค์คือแพ้เลยนะ
พี่แบงค์อย่าต้องข้ามพี่ก๊อฟดีกว่าไม่ใช่ต้องข้ามการอันตราย
ใครโดนยิงตายก็เช็คกระเป๋าอะถ้าไม่มีเงินก็รอดไป
กูไม่ได้เล่นนะ
เอาเอสซีไม่เล่นฮะ
ไม่ได้เล่นมาดู
ยิงผิดตัวคือจบนะบอกไว้ก่อน
เฮ้ยเอาปืนขึ้นมือกันแล้วเว้ย
ลองลองลองโลดับ
ชาชาไปอยู่ข้างใน
แน่ใจเหรอว่ามี damage ปืนอ่ะ
ยิง เอส ซี อยากรู้ยิง เอส ซี เขาไม่ได้เล่น
เอ้ยก็จะมาเล็งแถวนี้เลยเฮ้ย อ้าว
นั่นไง
ใครอ่ะ
ไม่มีไม่มี
อ่าอันนี้เหลือกี่คนวะยุกยิกยุกยิกกูนับไม่ถูกเลยเนี่ยจะหารสิบเอ็ดนะสองสองล้านสี่หารสิบเอ็ดนะ
ระแวงยิ่งหายแล้วเดินมาข้างหลัง ไอ้โบ๊ทไปฆ่าคุณหนึ่งทำไมไอ้เลว
มีกระสุนอยู่เนี่ยปืนผมจะมีกระสุนอยู่เลยเนี่ย
เอาไม่มีก็โดนซะ
มีอยู่เนี่ยสวนนะเว้ย
แต่กี้ยิงมาแล้วเหลือหนึ่งนัดมันจะมีได้ยังไง
พี่แบงค์พี่ก๊อฟอย่าพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
อย่าหาเรื่องเดี๋ยวยานเจ็ดลำก็มาบ้านอีกแล้ว
พี่ก๊อฟไม่มีคิดว่าผมไม่มีผมยิงโชว์ไปล่ะ
ยิง เอส ซี ถ้าจะยิง เอส ซี ถ้าถ้าถ้าบอกว่ามีกระสุนยิง เอส ซี ให้ดูหน่อย
ก็ลองดูสิ
เฮ้ย เออ
ตอนนั้นหนึ่งเหลือหารสิบนะ
แต่ก๊อฟเอาหัวม้ากลับมาให้ด้วย
เฮ้ยเช็คเงินด้วยใครตายมีมีกระเป๋าเงินเปล่า
ฮัลโหลจังหวะเช็คก็ไม่ควรยิงกันแล
กูไม่อยู่นี่ไง
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่ายิงมั่วเช็คก่อน
มันเป็น พี วี อี แล้วเดี๋ยวไม่ใช่ พี วี อี แล้วไม่ใช่
เช็คก่อนอย่ายิงมั่วยิงทีละคน
แบงค์ยิงแอดมินแอดยิงแอดมิน
เฮ้ยไอ้เป่าซีโร่เป่าซีโร่มานั่งจับไข่กันดีกว่าครับจับไข่คุยกัน
เราเราสันติกันดีกว่าพี่เราหารตังกัน
นั่งหน่อยนั่งหน่อยนั่งหน่อย
ใช่ใช่ใช่เริ่มมาเริ่มมานั่งนิ่งๆหารกันดีกว่า
คือคือผมรู้แล้วไงว่ามีสองตาตาแรกเราแค่ warm ไงแล้วเห็นคนตายเยอะไงเราอยากแบ่งแบ่งไง
เอาหัวมาผมคืนมา
นั่งหน่อยนั่งหน่อยใครเล่นนั่งหน่อยสองสี่หกแปดสิบสิบสองโอเคพอดีโอเคเดี๋ยวผมปลดล็อกกล่องแล้วก็เหมือนเดิมนะหยิบในกล่อง
ไอพี่เรามานั่งเรามานั่งกันเฉยๆดีกว่า
ไม่มีของกันด้วยตอนนี้ในกระเป๋าเนี่ย
เออ
มีสอง
นั่ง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 
เอาละมา
จานมีคนเหลี่ยม
มีคนเหลี่ยมเฉย
ตังค์พวกผมมีแล้วผมผมต้องการความตื่นเต้น
ถ้ายิง เอส ซี มันจะเกิดอะไรขึ้นนะเอฟเอ
เอายานลง
นี่ก็ปั้มจะยิงแดดซีผมไม่เกี่ยวแล้วโหยก่อน
ผมรู้สึกมันคลั่นเนื้อคลั่นตัวยังไงไม่รู้ถือปืนแล้วมันมี damage ยิงได้นะ
พี่อยากรู้ไหมยิง เอส ซี จะเป็นอะไร
ครับ
เดี๋ยวผมยิงให้
อีแบบนี้เริ่มไม่ปลอดภัยแล้วกูย้ายที่กันดีกว่า
โอ้ยเหี้ยลุกลุกอยู่นั่นแหละ สองล้านสองนะตอนเนี้ยหารกันคนละสองแสน
เราคุยกันดีกว่าพี่หารตังกันหรือพี่หรือพี่อยากให้ผมทำอะไรปะล่ะ
นั่นน่ะสุดคมฟ้าผมว่าน่าจะคนแรก
พี่ให้ตังค์ผมสักแสนสองแสนปะล่ะ
เฮ้ยมีมีตีตีผมมีตังค์ยิงตัวนะอย่าให้หัวหายนะ
เหี้ย
พี่พี่พี่
ตัวไม่ตายดิแป๊บเดียวอ่ะ
พี่ offer มาให้เท่าไหร่
ห้าแสนห้าแสน
ฝากตัวรับใช้นาย
สามทุ่ม
เออ
ตายพี่ตีไม่ตาย
เรียบร้อยกระสุนหมด
เรียบร้อยหมดสิทธิ์ละหนึ่ง
เอาเอาค่าค่าค่าใจกล้าเอาไปเอาไปเอาไป
ไว้ผมไม่บอก
เย้
ปอดเปล่าปอดเปล่า
เอากูโดน
นี่ไง
เรียบร้อย
นี่ไงลองของดีนัก
ห้าแสนห้าแสนเดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวโอนให้ถ้ายังอยู่นะ
เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับพระเจ้า
อ้าวหยุดหยุดเฉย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 ใครวะเนี่ย
มีเงินเว้ยผมเองผมเอง
โอ้ตาจอนยิงคนนมโตก่อนเลยนะ
เวน
ตอนที่แล้วเหมือนแค้น
พี่ซีเขาจะเตะผมเรื่อยๆป่ะล่ะเออยังอยู่พี่ผมขอโทษพี่ผมขอโทษผมไม่ตั้งใจ เมื่อกี้แค่ข้อผิดพลาดนิดหน่อย
มีคนให้เข้าหัว
เหลือสิบนะเหลือสิบนะใครตายใครตายกลับบ้านได้เลยนะน้องพี่แบงค์
แอดอยากไปดูเหตุการณ์อ่ะ
แต่ห้ามเข้ามาในวงนะ
เออหัวหัวเป็นรู
หยุด
หยุดเซิร์ชดูได้
หัวเป็นรูหัวเป็นรู
เหลือเก้า
เฮ้ยทำไมกันเริ่มแรกกันไม่ติดแล้วอ่ะเริ่มกันแล้วอ่ะ
เริ่มโลกแล้ว
เริ่มโลกแรกกันแล้วอ่ะ
เริ่มโลกแล้ว
ใจเย็น
แรกกันแล้วอ่ะ
เดี๋ยวกูตั้งขอบเขตกันไอ้สัตว์
พี่นั้นติดใจแอดคนไหนบอกผมเลย
แอดเฟยฮะแอดเฟย
นี่มันเด็กมีนายนี่หว่า
ไอ้นี่มือปืนมีนายเว้ย
ไอ้เหี้ยไม่
โอ้จบแล้วจบแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ไม่โดนไม่มีให้แล้วดิ
มันดูยิง
วิปืนแจมไว้โชคดีจังอ่ะ
เอ้า
หยุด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 ไอ้จ่าใครตายวะ
พี่แบงค์พี่แบงค์พี่แบงค์ทางนี้ทางนี้
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
รอด
วงวง
ไอ้เหี้ยนั่งกันไม่ติดแล้วเว้ย
เหลือ
ขอกระสุนคนละเม็ดมาขอกระสุนคนละเม็ด
ไม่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 ได้ไม่ได้ คนเม็ดเดียวตัดสินใจแล้วตัดสินใจเลย
กดกดบวก
เอื้อ
อุ้ย
หยุด
เอาลบพับลบหยุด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 
ของเต็มตัว ลืมถอด
ขยันไอ้มีรอดตาย
เหลือเหลือเหลือกี่นาทีนะพี่
ไอ้สัตว์แล้วใครฆ่ากูวะ
ไอ้บอย
โนนาฆ่า
ไอ้เหี้ยทิ้งปืนด้วย
จ่าจ่าชมดิจ่า
จำแหละขอจำแหละก่อนเฮ้ยไม่ได้มี
มีดาคาตานะเนี่ยคาตานะคาตานะเร็วด่วนด่วนด่วน
พวกคุณนี่นะ เอาเอาเอาชำแหละศพกันแล้วเอา
ขยันจังเลยนะ
ผมไม่ผมผมไม่ได้ยิงนะพี่ผมไม่ได้ยิงนะอย่าอย่าอย่าว่าโคดะนะโคดะไม่ได้ยิงนะผมไม่ได้เป็นคนทำนะผมไม่รู้เรื่อง
เก็บหัวเบงเก็บหัว
ไหนว่าหัว
ไม่ตาย
เฮ้ยลูกฟองมาได้ไงออกไป
เราสันติกันไหมพี่
กูว่าคนดีอ่ะกูนั่งอ่ะกูนั่งอ่ะ
อย่าจะเอาของผู้เล่นคนอื่นไปนะ
สันติกันดีกว่าพี่เชื่อผม แล้วแบ่งเงินกันดีกว่า
เฮ้ยเหี้ย
แอดผมบอกว่ารอบหน้าแอดต้องทำเป็นคอกแบบคอกแบบบีบอะ
เออผมก็ว่างั้นนะปวดหัวที่หายเหี้ยอยู่จิ๊ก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 เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ปืนปืนสั้นไม่มี damage ลองดูปืนสั้นไม่มี damage
ตอนนี้ตกได้คนละสี่แสนนะ
สี่แสนนะใจเย็นนะใจเย็นนะทุกคนใจเย็นนะ
หกคนนะหกคนนะ
ตังค์ไม่อยากได้อยากได้หัวแอดมินนะ
เฮ้ยแล้วใครทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครใครมั่วเข้าไปวะ
ไอตัวผู้หญิงสี่แสนพอเหรอทุกคนสี่แสนพอเหรอ
เออสี่แสนพอ
อยู่
มันยังมีลูกเหลืออยู่นี่เจ้าจอน
สี่ทีสี่ทีใจเย็นสี่ที
เออสอง
สี่แสนพอ
เหลือสี่แสนพอเหรอเออจริงสี่แสนพอเหรอ
ซื้อรถยังไม่ได้เลยนะสี่แสนนะ
เออแต่ผมมีอีกห้าแสน
ลงเอาได้แค่มอเตอร์ไซค์เองนะได้แค่มอเตอร์ไซค์เองนะอีกสักเม็ดนึงจะเป็นอะไรไปอีกสักเม็ดนึงจะเป็นอะไรไปลองดูลองดู
อ่า
ผมบริสุทธิ์ผมไม่ได้ถือปืนผมบริสุทธิ์
สามนาที
ยิงเลยยิงเลย
สามนาทีก็
สี่แสนน้อยนะ
สามนาทีต้องเริ่มยิงแล้วแหละ
น้อยนะ
เฮ้ยเฮ้ยโหลดแล้วเว้ยโหลดแล้วเว้ย
ผมว่ารอบหน้าแอด เอ เค แล้วก็แบบใครใครแบบ
お前はもう死んでいる。何？
ว่า
อ้าว
อ้าว
ไอ้เหี้ยคนอยู่ข้างนอกตาย
ไปโดน
โคตรสวยเลยเหี้ยอาตนะกูคืนมาด้วยเดี๋ยวสามแสนสี่
บอกมาเลยใครถือตังอยู่
ยังไม่หมด
บอกมาเลย
อ่าบอกมาเลยใครถือตังเราจะได้ยิงไอ้คนที่ไม่ถือตัง
เอาแล้วแต่เอาแล้วแต่ไอสัตว์มีกาวตาช้างแปะขาแม่งนี่
เอา
เฮ้ยเอาแล้ว
เอามีพิรุธ
มี
พิรุธ
ไอคนไอคนนี้ไอคนนี้ไอคนนี้นี่นี่นี่คนนี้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 
มีพิรุธ
พิรุธนะมีพิรุธนะมีพิรุธ
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
ต้องยิงแล้วแหละต้องยิงแล้วใครไม่มีตังค์ใครไม่มีตังค์
ผมไม่มีตังค์
ใครไม่มีตังค์อาจารย์ไม่มีตังค์ยิงจ้า
โอ้จุ๊บ
โอ้โห
หยุดหยุดหยุดเจ็ดคนที่อยู่ข้างในหยุดครับสองสี่หกโอ้ยเฮ้ย
จับไม่มีบุญโตนี่หว่า
กูกำลังจะพูดต่อเลยว่าใครที่มีเงินได้ไปอยู่ในกลางกลางไอ้เนี่ยกลางเนี้ย
ตรงกลางวง
เจ็ดคนอ่ะเออกลางวงอ่ะใครมีเงินลุงมีเหรอลุงหลังบ้านอ่ะ
โอ้ยดีนะไม่ยิง
ขอเช็คกระเป๋าครับ
ยิงลุงนี่ก็เรียบร้อย
โอเคคนถือตังค์ไม่ตายนะครับหารเจ็ดนะ
ดีนะเราไม่ยิง
เฮ้ยผมว่าหารหกดีกว่า
เดี๋ยวนะ
เออ
เอ้ยเขาเขาเปิดไอ้นี่เขาเปิด damage เขาเปิด damage
ไอ้น้องพี่แบงค์แม่งขโมยชุดกูไปใส่
เขาเปิด damage ใครมีปืนจริงไอ้ตี
ไม่ผม เอ็น เอส ใส่ชุดใหม่แล้วเนี่ยผมก็เลยแบบเออขอยืม
เปิดเหรอไม่เปิด
เนี่ยเขายืนเซตอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่เปิด
เดี๋ยวผมเดี๋ยวแอดกลับไปบ้านเดี๋ยวผมคืนให้
โดนโดนอีกอุ้ยคุณรู้ไหมว่าเกมเนี่ยเขาทำไว้เผื่ออนาคตอีกประมาณร้อยปีข้างหน้าเกมนี้มันไม่จบต้องก็ดูไว้ว่าผมออกมาไกลขนาดไหนเขาทำเซิร์ฟไว้อะ
รอ
มีใครกลับบ้านไหมกลับบ้านตรงไหน
วันนี้สูงกว่าเดิมเลย
นั่นน่ะข้างล่างคือโลกแต่ก็ข้างล่างคือโลกอ่ะ
เมื่อไหร่จะถึงอ่ะ
เห็นไหมว่าข้างล่างคือโลกอ่ะเห็นไหม
สูงกว่าเดิมอีกแล้วเหรอ
แอดมาผมเอาโพสได้ไหม
ดูดิ
มองไม่เห็นโลกเลยตะกอบมองไม่เห็นโลกเลย
เจ็ดนอเหนือชั้นกว่าการแกล้งผู้เล่น
ว้าไปแล้ว
โอ้โห
ใครอยากรู้ว่าเกมนี้มีนอกอวกาศไหมมาดูไอ stream ผมได้ครับ
เย้นึกถึงสล็อตเลยนึกถึงปั่นสล็อตโดดอวกาศเลย
มันไหนจะถึงวะนั่น
เมื่อไหร่จะได้กลับโลกฮะเนี่ย เดี๋ยวผมไปอาบน้ำกินข้าวกันนะเดี๋ยวมา
เขาคาระบบเหรอ